เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบสิ่งหนึ่งที่หลายคนน่าจะสงสัยครับกับรองเท้า Zodiac Boot Mage นั่นก็คือเมื่อคุณสวมใส่รองเท้านี้คู่กับ Celia Memory คุณจะสามารถใช้สกิล Dark Claw Level ห้า ได้ ทีนี้ครับ หลายคนเนี่ยก็จะสงสัยว่า เอ้ย แล้วไอ้สกิล Dark Claw เนี่ยครับ มันสามารถปิดสะท้อนได้ เออ มันปิด Max Pain ได้ มันปิด Reflect Shell ได้ แล้วมันปิด Magic Mirror ได้ไหม นี่คือสิ่งที่หลายคนสงสัยครับ แล้วก็ผมไปทำการทดสอบมาให้ดูเรียบร้อย แต่เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ ในคำอธิบายเนี่ยมันเขียนว่า ยกเลิกเอฟเฟกต์สะท้อนความเสียหายทางกายภาพระยะใกล้ส่วนหนึ่ง ระยะใกล้เนี่ยมันคลุมเครือมากครับ เพราะว่า Reflect Shield เนี่ยเป็นการสะท้อนการโจมตีระยะใกล้ แต่ Max Pain เนี่ย เท่าที่หลายคนโดนมา ทุกคนก็คงจะคิดว่ามันไม่ใช่การโจมตีระยะใกล้นะครับ มันสะท้อนทั้งหน้าจอเลยนะ เออ มันก็ยังกันได้เลย งั้นมันน่าจะกัน Magic Mirror ได้ไหม เออ เพราะว่าอย่างยา Golden X เนี่ยมันยังกันได้ทั้ง Reflect Shell แล้วก็กันได้ทั้ง Magic Mirror เลยนะ แต่สะท้อน Max Pain เนี่ยกันไม่ได้ ทีนี้ครับ ผมก็เลยไป research มาสำหรับตัว Magic Mirror Magic Mirror เนี่ยสำหรับ monster นะครับจะใช้ที่เลเวลหกถึงสิบ เท่านั้น ซึ่งมันมี monster อยู่ตัวหนึ่งจะใช้สกิลเลเวลสิบ เสมอครับ ซึ่งจะสะท้อน damage แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับ monster สกิลนี้จะมีผลแค่ สอง วินาทีเท่านั้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันจะเป็น สามสิบ วินาทีอ่ะเพราะงั้นผมก็เลยไปหามอนตัวนี้ครับ เอเลนอร์นะครับผม ซึ่งเอเลนอร์เนี่ยมันจะใช้สกิล Magic Mirror Level สิบ โดยจะใช้เมื่อเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และผมก็รอให้มันใช้แล้วผมก็ใช้ Dark Claw ปิดมัน เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดู footage กันดีกว่านะครับเป็นยังไงบ้างครับจากตัว footage ซึ่งคุณจะเห็นได้นะครับว่าเวลาที่เอเลนอร์ใช้ Magic Mirror เนี่ยมันจะกดอีโมจิแลบลิ้นใส่เราครับ พอผมเห็นมันไล่เวทปุ๊บ แล้วมันกดอีโมจิแลบลิ้น ผมกด Dark Claw ปิดใส่มันเลย แต่ปรากฏว่าผมโดนสะท้อนตายด้วยการโจมตีเวทมนต์ Soul Expansion ของตัวเองครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะสรุปได้สั้นๆเลยครับว่า Dark Claw ไม่สามารถปิด Magic Mirror ได้ครับ คุณต้องกินยา Golden X ถึงจะช่วยกันสะท้อนเวทได้ เอาละครับ และนี่ก็คือคลิปสาระสั้นๆในวันนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้วครับ บายครับผม อย่าลืมกดซับกันด้วยนะ